นำท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเบิ่งอีสาน ประวัติบ้านตำนานเมืองคลิปนี้ก็หยิบยกเอาเรื่องราวบทบาทหน้าที่ของลาวที่ถือกวดตอนเข้ามาในสยามยุคอดีตต้องเฮ็ดต้องทำมีหน้าที่อีหยังแหน่มาครับเฮามาไปนำห้อยประวัติบ้านตำนานเมืองเกี่ยวกับเรื่องนี้นำกันครับ ลาวเวียงละกาลาวพวนที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานในประเทศสยามในยุคอดีต ถูกควบคุมอยู่ในระบบไพร่ การควบคุมจังสี่ก็ได้ส่งผลดีให้แก่รัฐเพราะสามารถควบคุมชาวลาวให้อยู่ในระเบียบแบบแผนได้ ลาวเวียงและลาวพวนถูกแบ่งออกเป็นสองสถานะคือพวกมุนนายและกะพวกไพร่ ชาวลาวบ่ว่าสิอยู่ในสถานะมุนนายหรือไพร่ก็ตาม ต่างล้วนมีบทบาททั้งทางด้านการเมืองเศรษฐกิจและกะสังคมในสมัยรัตนโกสินทร์ทั้งสิ้น ในยามศึกสงครามหน้าที่หลักของมูลนายและกะไพร่ไทย คือการป้องกันบ้านเมือง แต่เนื่องจากกำลังคนของไทยมีบ่เพียงพอ ดังนั้นชาวต่างดาวที่เขามาตั้งหลักแหล่งอยู่ในราชอาณาจักรไทย บ่ว่าสิเป็นเขมร มอญและกะลาว จึงมีหน้าที่ต้องรับใช้บ้านเมือง โดยการเข้าร่วมกับกองทัพไทยเพื่อต่อสู้ป้องกันข้าศึกศัตรู และด้วยเหตุนี้ในยามศึกสงครามลาวเวียงและกะลาวพวนที่เขามาตั้งถิ่นฐานในภาคตะวันออกของไทย จึงได้ถูกเกณฑ์ไปราชการทัพ โดยมีมูลนายลาวเป็นผู้ควบคุมเข้าร่วมกับกองทัพในเมืองที่ตนเองสังกัดอยู่ จากนั้นกะจังยกกำลังไปสมทบกับกองทัพจากราชธานีหรือหัวเมืองอื่นตามแต่โอกาสและสถานการณ์ การเกณฑ์ลาวเวียงและกะลาวพวนในภาคตะวันออกไปราชการทัพ ได้ปรากฏหลักฐานในสมัยรัชกาลที่สามเมื่อครั้งเหตุสงครามกับยวน ปรากฏว่ามีชาวลาวถูกเกณฑ์ไปราชการทัพ เช่นในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบสอง ทัพไทยยกไปตีเมืองพระตะบอง ได้เกณฑ์ชาวลาวจากเมืองต่างๆบ่ว่าสิเป็นทางลพบุรีสองร้อยคน ทางสระบุรีสองร้อยคน ทางนครชัยศรีสี่ร้อยคน ทางเมืองสุพรรณบุรี หนึ่งพัน คน ทางเมืองชัยบาดาล หนึ่งพันสี่ร้อย คน รวมทั้งลาวเวียงและลาวพวน บ้านท่าทัน แปดร้อยสี่สิบแปด คน ตามประชุมพงศาวดารเล่มที่ สี่สิบสอง จดหมายเหตุเกี่ยวกับเขมรและกยวนในรัชกาลที่สาม หน้าที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ซึ่งได้เข้าร่วมกองทัพไทยในครั้งนี้นำ ต่อมาในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบหก กะปรากฏว่า ลาวบ้านท่าทันถูกเกณฑ์ไปทัพเมืองนครพนมแปดร้อยเจ็ดสิบหกคน เป็นนายหนึ่งร้อยสามสิบหกคนเป็นไพร่เจ็ดร้อยห้าสิบคน จากบันทึกของหอสมุดแห่งชาติจุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยห้า เลขที่ สี่สิบสอง หมวดจดหมายเหตุกทรสาม น่าสังเกตว่าในการเกณฑ์ชาวลาวไปราชการทัพแต่ละครั้งลาวบ้านท่าทันถูกเกณฑ์ไปเป็นจำนวนมากพอควรเมื่อเทียบกับเมืองอื่นๆดังนั้นจึงพอสันนิษฐานได้ว่า ลาวเวียงและก็ลาวพวนบ้านท่าทันเมืองพนมสารคามน่าสิมีจำนวนมากพอสมควร การเกณฑ์ชาวลาวไปราชการกองทัพนั้นเป็นการเกณฑ์ทั้งไพร่และกะมูลนายพร้อมทั้งเสบียงอาหารโดยเฉพาะข้าว ทางการได้มีสารตาสั่งการมายังเจ้าเมืองต่างๆว่าต้องเตรียมข้าวไปนำเป็นอัตราคนละสามถัง โดยให้แต่ละคนจัดหามาแต่ถ้าบ่สามารถหามาครบทั้งสามถังได้ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าเมืองที่สิต้องจัดหามาให้ได้ตรงตามจำนวน การเกณฑ์ชาวลาวไปราชการทัพ ในศึกกับยวนถนัด ลาวเวียงและลาวพ่วนจากภาคตะวันออกปฏิบัติหน้าที่ของตนเองด้วยดีจนได้รับความไว้วางใจจากทางการ บ่ได้ปรากฏหลักฐานว่าชาวลาวเหล่านี้ได้ก่อการกระด้างกระเดืองหรือก่อความวุ่นวายให้กับกองทัพไทย หรือไปเข้ากับกองทัพข้าศึกแต่อย่างใด ดังนั้นทหารชาวลาวเหล่านี้จึงได้รับการปฏิบัติด้วยดีเช่นกันกับทหารไทย และโดยปกติหากทหารลาวปฏิบัติหน้าที่ด้วยดี มูลนายลาวซึ่งควบคุมไพร่พลในกองทัพก็สิได้รับพระราชทานเบี้ยหวัด ซึ่งนำไปจ่ายถึงที่ตั้งกองทัพอีกนำ ดังตัวอย่างการนำเบี้ยหวัดไปจ่ายในกองทัพเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบแปด เจ้าพระยาบดินทรเดชานำกองทัพไทยไปตั้งมั่นที่เมืองอุดมมีชัยในกัมพูชา ซึ่งมีชาวลาวเชื้อสายต่างๆรวมทั้งลาวเวียงและก็ลาวพวนจากภาคตะวันออกเข้าร่วมอยู่ในกองทัพเทื่อนี้เป็นจำนวนมาก พระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าให้หลวงนายฤทธิ์ถือทองตาไปถึงเจ้าเมืองร่ายทางที่ต้องผ่าน พร้อมทั้งเงินเบี้ยหวัดไปมอบให้เจ้าพระยาบดินทรเดชาแจกแก่หมู่มูลนายลาว ได้แก่มูลนายลาวกรุงเก่าเก้าสิบสี่คนสระบุรีเก้าสิบหกคน ลพบุรีสี่สิบคน เมืองอินยี่สิบคน เมืองพรหมหกสิบสี่คน เมืองอ่างทองสิบสามคน เมืองสิงห์สิบคน เมืองนครนายกสี่สิบสองคน เมืองสุพรรณสิบเจ็ดคน รวมสามร้อยเก้าสิบสองคน เป็นเงินหกสิบหกช่างสิบหกตำลึง แต่ปรากฏว่ามุ่นนายลาวบางเมืองจากภาคตะวันออกบ่ได้รับเงิน เนื่องจากทางต้นสังกัดบ่ได้แจ้งจำนวนไปที่กรุงเทพ ซึ่งก็ได้แก่เมืองประจิม ฉะเชิงเทรา กระบิน วัฒนานคร และก็ประจันตคาม รัฐบาลได้จัดการปกครองและก็ควบคุมลาวเวียงและก็ลาวพวนที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่ในภาคตะวันออก โดยจัดแบ่งชาวลาวเหล่านี้ออกเป็นกลุ่มๆ เอิ้นว่ากองลาว ซึ่งกองลาวแต่ละกองก็สิมีหน้าที่แตกต่างกันออกไป กองลาวที่สำคัญในจำนวนกองลาวต่างๆเหล่านั้น คือลาวกองนอก ซึ่งมีหน้าที่เฮ็ดส่วยส่งรัฐตามที่รัฐได้กำหนดไว้ โดยรัฐสิพิจารณาให้ลาวกองนอกส่งส่วยประเภทใดนั้น ขึ้นอยู่กับว่าในท้องถิ่นนั้นมีทรัพยากรที่มีค่าชนิดใดอยู่เป็นจำนวนมาก อีกทั้งยังพิจารณาจากความชำนาญของเหล็กลาวอีกนำ ส่วยที่ลาวเวียงและก็ลาวพวนในภาคตะวันออกต้อง ทำการส่งให้แก่รัฐคือส่วยเหรียวและก็ส่วยทอง ส่วยเหล่านี้มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจของไทย และส่วยเป็นสินค้าส่งออกไปขายยังต่างประเทศ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งเป็นต้นมาถึงรัชกาลที่สาม ดังนั้นจุดมุ่งหมายของรัฐบาลในการเก็บส่วย จึงได้แก่การเรียกเก็บส่วยสิ่งของที่สิเป็นสินค้าบรรทุกสำเภาออกไปขายยังต่างประเทศ และเป็นสินค้าแลกเปลี่ยนกับพ่อค้าที่เขามาค้าขายในราชอาณาจักรไทย ลาวเวียงและก็ลาวพวนในภาคตะวันออกที่สังกัดลาวกองนอกมีหน้าที่เฮ็ดส่วยเหลวส่งมาให้รัฐในอัตรายี่สิบห้าชั่งต่อคน รัฐสิเรียกเก็บเหลวจากหัวเมืองที่มีเหลวเป็นจำนวนมากบ่ว่าสิเป็นทางเมืองนครนายกเมืองฉะเชิงเทรา และก็เมืองประจิมทบุรี เนื่องจากผลเหลวเป็นสินค้าที่ชาวยุโรปและก็เอเชียต้องการเป็นอย่างมากขายได้ในราคาดี ดังนั้นชาวลาวเมืองนครนายกเมืองฉะเชิงเทราและก็เมืองประจิมทบุรีที่มีหน้าที่ เฮ็ดส่วยเหลวส่งให้กับรัฐจึงนับว่ามีบทบาทที่สำคัญต่อเศรษฐกิจไทยเป็นอย่างมาก ได้ปรากฏหลักฐานว่ากองส่วยเหลวเมืองนครนายกได้แก่กองขุนประเสริฐเสนาคมเหล็กเล่าเวียงเฮ็ดส่วยเหลว และเหล็กเล่าบัน
ทาทัน
จำนวนเก้ากองกับมีหน้าที่เฮ็ดส่วยเหลวส่งให้แก่รัฐคือกัน ใบบอกเมืองฉะเชิงเทราเรื่องส่งผลเหลวให้เจ้าเมืองกรมการมีความว่าเหล็กเล่า
บันทาทัน
เก้ากองเก้าสิบแปดคนได้เอาผลเหลวมาส่งหนักสามหาแปดสั่ง ส่วนเมืองประจิมทบุรีพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปดมีกองเล่าซวยเหลวสามกองคือกองขุนพฤกโยธาขุนหานภักดีและก็กองขุนนรงค์บำล้านพศสองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ดมีกองเล่าซวยเหลวสองกอง คือกองพระภักดีสุนทรและก็กองหลวงทรงพินิจ มีเหล็กเล่าร่วมสามสิบสี่คน ทรงซวยเหลวปีละหกหักแปดสิบช่าง การเก็บผลเหลวสิเก็บกันประมาณช่วงเดือนเก้าถึงเดือนสิบเพราะเป็นช่วงที่ ผลเหลวสุก และสินำผลเหลวส่งให้แก่รัฐในช่วงเดือนหกของปีถัดมา นอกจากส่วยเหลวแล้วลาวเวียงและก็ลาวพ่วนภาคตะวันออก ก็ยังมีหน้าที่เฮ็ดส่วยทองส่งให้กับรัฐ แต่สิเป็นอัตราเท่าใดนั้นกะ บ่มีหลักฐานปรากฏแน่ชัด เนื่องจาก บ่ได้พบหลักฐานชั้นต้นที่ระบุอัตราเก็บส่วย ทองจากเหล็กลาว พบพ้อแต่เพียงอัตราการเก็บส่วยทองจากไผ่หรือเหล็กแถบทางหัวเมืองชั้นใน ในอัตราคนละหนึ่งบาท และหัวเมืองทางภาคอีสาน ในอัตราคนละสองสลึง จังสันนิษฐานว่าเหล็กลาว ก็ต้องส่งส่วยทองให้แก่รัฐในอัตราที่เท่ากันหรือใกล้เคียงกัน ทองคำเป็นส่วยอีกประเภทหนึ่งที่รัฐต้องการเป็นอย่างมาก รัฐสินำเอาทองคำไปใส่ในการก่อสร้างที่เกี่ยวกับพุทธศาสนา เช่นสร้างวัด บูรณะวัด และสิ่งสำคัญทางพระพุทธศาสนา ผู้ที่มีหน้าที่เฮ็ดส่วยทองก็คือกองเล่าพ่วนบัน
ทาทัน
จำนวนหากอง ได้แก่กองขุนภักดีภูเบศร กองขุนนเรศใจผัก กองขุนพิทักษ์ผู้มิ่น กองขุนนรินทร์อาสา และก็กองขุนนราภิรมย์ สาเหตุที่ลาวพวนบัน
ทาทัน
มีหน้าที่เฮ็ดส่วยทองส่งให้แก่รัฐนั้น เนื่องมาจากภายในพื้นที่บัน
ทาทัน
เมืองพนมสารคาม ซึ่งขึ้นกับเมืองฉะเชิงเทรา มีแหล่งแร่ทองคำกระจายอยู่โดยทั่วไป ประกอบกับลาวพวนบัน
ทาทัน
ที่อพยพมาจากเมืองพวน เคยเฮ็ดส่วยทองส่งให้กับเวียงจันทน์มาก่อน ดังนั้นจึงมีความชำนิชำนาญในด้านการเฮ็ดส่วยทองเป็นพิเศษ ดังคำกราบบังคมทูลของเจ้าสารเมืองพวนที่เขามาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่บ้าน
ทาทัน
ความว่า เจ้าสารให้กราบบังคมทูลพระกุณาว่าท้าวเพียและไผ่รู้จักเฮ็ดบอทองคำมีอยู่หลายคน ในสมัยรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ปรากฏหลักฐานว่าเล่าเวียงและก็เล่าพ่วนบัด
ทาทัน
ที่เฮ็ดส่วยทองมีมากถึง สี่ร้อยสี่สิบหก คน และก็ยังคงเฮ็ดส่วยทองส่งให้รัฐอย่างสม่ำเสมอ ได้แก่เหล็กส่วยทองกองขุนแสวงสุวรรณ กองขุนหลักษาสุวรรณ และกองขุนสุพรรณพลากร ซึ่งต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชประสงค์สิโอนชาวลาวเหล่านี้ไปเป็นเหล็กคงเมืองเมืองพนมสารคาม แต่เหล็กลาวเหล่านี้บ่ได้สมัครใจสิขอเฮ็ดส่วยทองต่อไปตามเดิม ส่วยทองที่ลาวเวียงและก็ลาวพ่วนบัน
ทาทัน
ได้เฮ็ดส่งให้รัฐจัดว่าเป็นทองคำคุณภาพดี ซึ่งต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกะปรากฏว่าลาวบัน
ทาทัน
ยังคงเฮ็ดส่วยทองอยู่ หากแต่ส่งมาในรูปของต้นไม้ทองแทน ดังขอความในจดหมายเหตุไล่วันของเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิต ความว่า เห็นต้นไม้ทองเงินตั้งอยู่บนโต๊ะ ป้าโสมบอกเข้าว่าเมืองขึ้นเมืองขึ้นทุ่นมอมบนเขาทำมาถวาย สิเป็นเมืองอีหยังกะบ่ทราบให้ทุ่นถามทุ่นมอมเองเถิด เสด็จขึ้นมาเฮาทุ่นถามรับสั่งว่าเมืองนางล่องกับเมืองพนมสารคาม นอกจากชาวลาวเวียงและกะลาวพวนที่ตั้งถิ่นฐานในภาคตะวันออก สิต้องส่งส่วยที่เป็นสิ่งของให้แก่ทางการแล้ว ชาวลาวเหล่านี้ก็ยังส่งเงินตราให้ทางการอีกนำ เนื่องจากในบางครั้งลาวเวียงและกะลาวพวน บ่สามารถหาส่วยมาส่งให้ครบตามจำนวนที่ทางการกำหนดได้ ดังนั้นทางการจึงอนุญาตให้ชาวลาวเหล่านี้ส่งเงินแทนสิ่งของ เช่นส่งเงินแทนผลเหลวในอัตราคนละห้าบาทและส่งเงินแทนทองคำในอัตรา สิบสี่ถึงสิบหก บาทต่อทองหนึ่งบาท ในระยะแรกของสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น หากไพร่ส่วยบ่สามารถหาส่วยสิ่งของส่งให้แก่ทางการได้ครบ ก็ให้ส่งเงินไปซื้อสิ่งของนั้นๆจากหัวเมืองใกล้เคียงและก็นำมาส่งเป็นส่วยที่กรุงเทพ เพราะในช่วงนั้นรัฐบาลต้องการส่วยที่เป็นสิ่งของมากกว่าเงิน เนื่องจากจุดมุ่งหมายของรัฐบาลในการเก็บส่วยในช่วงนั้น ก็เพื่อเป็นสินค้าบรรทุกสำเภาไปขายยังต่างประเทศ หรือใส่แลกเปลี่ยนสินค้ากับพ่อค้าที่เขามาค้าขายในประเทศ และใส่ในการสาธารณูปโภค การก่อสร้างวัดและพระนครเป็นต้น แต่ในตอนปลายของสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นโดยเฉพาะตอนปลายรัชกาลที่สาม การเก็บส่วยสิ่งของได้เปลี่ยนมาเป็นเก็บเงินตรามากขึ้น ทั้งนี้เพราะรัฐต้องการนำเงินไปใส่จ้างแรงงาน ที่ใส่ในการก่อสร้างต่างๆบ่ว่าสิเป็นการซ่อมแซมพระบรมมหาราชวัง การสร้างป้อมปราการหรือว่าการปฏิสังขรณ์วัดวาอาราม โดยรัฐสิจ้างแรงงานชาวจีน ซึ่งสะดวกกว่าการเกณฑ์แรงงานไพร่ เพราะบ่ต้องการภาระในการควบคุมดูแล และก็บ่ต้องการบังคับให้เฮ็ดงานคือกันกับการใส่แรงงานไพร่ เนื่องจากไพร่ต้องทำงานโดยบ่ได้รับเงินตอบแทน ดังนั้นจึงบ่ค่อยเต็มใจเฮ็ดงานจักเท่าใด ส่วนชาวจีนเฮ็ดงานเพื่อแลกกับเงินค่าจ้างตอบแทนจึงเต็มใจที่สิเฮ็ดงานหลายมากกว่า สาเหตุอีกประการหนึ่งที่เฮ็ดให้รัฐเก็บส่วยเป็นเงินแทนสิ่งของในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนั่นก็คือการเฮ็ดสนธิสัญญาเบาริงกับอังกฤษในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบเก้า ซึ่งเป็นผลให้การผูกขาดการค้าโดยพระคลังสินค้าต้องยกเลิกไป พ่อค้ากับราษฎรสามารถทำการติดต่อค้าขายกันได้โดยตรง จึงมีผลเหตุให้การเก็บส่วยสิ่งของหมดความสำคัญลงไปเป็นอย่างมาก รัฐจึงเปลี่ยนมาเก็บส่วยเป็นเงินตราแทนสิ่งของ รัฐได้ใช้วิธีเก็บส่วยดังกล่าวจากลาวเวียงและก็ลาวพวนที่เขามาตั้งถิ่นฐานในภาคตะวันออกนำคือกันจึงเหตุให้รัฐได้เงินมาใส่ในราชการ จากที่เว้ามาสิเห็นได้ว่าลาวเวียงและก็ลาวพวนในภาคตะวันออกนั้น เป็นกำลังสำคัญทางเศรษฐกิจของรัฐบ่ว่าสิเป็นการส่งส่วยสิ่งของ ซึ่งได้แก่ส่วยเหลวและก็ส่วยทองหรือเงินตากะล้วนที่เป็นการซอยให้สภาวะทางเศรษฐกิจและก็การค้าของราชอาณาจักรไทย ดำเนินไปโดยดี นอกจากส่วยและก็เงินตาที่ลาวเวียงและก็ลาวพวนในภาคตะวันออกส่งให้รัฐสิมีประโยชน์ต่อเศรษฐกิจไทยแล้ว หากชาวลาวเหล่านี้ถูกเกณฑ์แรงงานไปเป็นกรณีพิเศษนอกเหนือจากหน้าที่ประจำการเกณฑ์แรงงานดังกล่าวส่วนใหญ่เป็นการเกณฑ์แรงงานเพื่อมาเหตุงานเฉพาะกิจเป็นครั้งคราว ดังที่ได้ปรากฏจังสี่ครับพี่น้อง คือการมาเฮ็ดนาในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ปรากฏว่าข้าวมีราคาแพงเนื่องจากในปีที่แล้วการเฮ็ดนาได้ผลผลิตน้อยกว่าสุปี ดังนั้นทางการจึงมีสารตาสมุหนายกเกณฑ์คนไทยคือนายและไพร่สมของเจ้าเมืองกรมการเมือง ยี่สิบเอ็ด เมืองและเกณฑ์ไผ่ลาวทั้งหลายรวมทั้งลาวเวียงและก็ลาวพวนในแถบภาคตะวันออกบ่ว่าสิเป็นเมืองฉะเชิงเทรา สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด คนเมืองประจิม หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คนเมืองกบิน สามร้อยยี่สิบเจ็ด คน เมืองประจันตคาม สองร้อยห้า คนและก็เมืองนครนายก หนึ่งร้อยสามสิบสอง คนเป็นต้น ให้เฮ็ดนาเพื่อส่งเม็ดข้าวให้ทางการในอัตราสามคนต่อหนึ่งเกวียน และนอกจากนี้ลาวพวนลาวเวียงที่เข้ามาอยู่ในสยามประเทศช่วงนั้นก็ยังมีบทบาทในการซ่อมสร้างพระราชวังจันทร์เกษม ซึ่งเป็นพระราชวังที่ตั้งอยู่ริมน้ำป่าสัก สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นราวปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ในรัชสมัยสมเด็จพระมหาธรรมราชา สำหรับใส่เป็นที่ประทับของสมเด็จพระนเรศวร นอกจากนั้นก็ยังเคยเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์และก็พระมหาอุปราชที่สำคัญถึงแปดพระองค์ ได้แก่สมเด็จพระนเรศวร สมเด็จพระเอกาทศรส เจ้าฟ้าสุทัศน์ สมเด็จพระนารายณ์ ขุนหลวงสรศักดิ์หรือว่าพระเจ้าเสือ สมเด็จพระเจ้าไทสะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ และกะกรมพระราชวังบวรมหาเสนาพิทักษ์ ภายหลังเสียกรุงศรีอยุธยาในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ พระราชวังจันทร์เกษมกะถูกทิ่มร้าง จนกระทั่งรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เม ได้มีพระราชดำริโปรดเกล้าให้ทำการบูรณะซ่อมแซม สำหรับใส่เป็นที่ประทับเวลาเสด็จประพาสพระนครศรีอยุธยา ในการนี้พญาราชวรานุกูลเป็นแม่กองงาน ได้เกณฑ์เหล็กเล่ากองสวยท่องเมืองพนมสารคามมาทำการซ่อมสร้างเดือนละหนึ่งร้อยคน เหตุอยู่นั่นถึงสองปีกับเจ็ดเดือน คือตั้งแต่เดือนห้าปีกุลจนถึงเดือนสิบเอ็ดปีกุลจังให้เลขเล่าเหล่านี้กลับไปเฮ็ดสวยท่องตามเดิม แล้วก็สิมีการนำเล่าพ่วนเล่าเวียงมาบูรณะปฏิสังขรณ์วัด ซึ่งในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบหก พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าให้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดพระศรีรัตนศาสดาราม โดยให้รื้อพระมณฑปที่ประดิษฐานพระไตรปิฎกเพราะเสามณฑปชำรุดมากแล้ว และก็โปรดให้สร้างปราสาทจตุรมุขสำหรับประดิษฐานพระแก้วมรกต ในการนี้ก็ได้โปรดเกล้าให้เจ้าพระยาจักรีสมุหนายก เมตตาเกณฑ์ไม้ชนิดต่างๆจากหลายเมืองรวมทั้งเมืองนครนายกและกะฉะเชิงเทรา เพื่อมาเฮ็ดรากปราสาท ปรากฏว่าเมื่อเจ้าเมืองนครนายกและกะฉะเชิงเทราได้รับคำสั่งให้ทำการในครั้งนั้น ก็ได้เกณฑ์ลาวเวียงและก็ลาวพวนในเมืองของตนให้ไปตัดไม้ตามที่กำหนดแล้วก็ชักลากไปส่งยังกรุงเทพ ไม้ดังกล่าวสันนิษฐานว่าน่าสิเป็นไม้กันเก่าไม้ตะเคียนไม้ตะแบกและก็ไม้แดงซึ่งมีมากหลายในเขตเมืองนครนายกและกะฉะเชิงเทรา ส่วนในด้านการสร้างวัดสร้างว่า ลาวเวียงและก็ลาวพวนถือว่าเป็นผู้นับถือพระพุทธศาสนามาตั้งแต่เมื่อครั้งอยู่เมืองลาว เมื่อถือกวดตอนเกี่ยกล่อมให้เขามายังภาคตะวันออกของไทยแต่ได้ตั้งบ้านเฮือนเป็นหลักแหล่งแล้ว ชาวลาวเหล่านี้ก็ได้สร้างวัดสร้างว่าขึ้นสำหรับเป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจ มีความสำคัญทางด้านจิตใจกับชาวลาวที่พลัดพรากจากแผ่นดินเกิดเหล่านี้เป็นอย่างมาก พวกเขามีความสัมพันธ์กับวัดตั้งแต่เกิดจนตาย ดังนั้นในแถบทุกหมู่บ้านของลาวเวียงและก็ลาวพวนสิมีวัดประจำหมู่บ้าน จังเช่นบ้านเมืองกาย ก็มีวัดเมืองกายบ้านเตาเหล็กก็มีวัดเตาเหล็ก บ้านลาดห่วงก็มีวัดลาดห่วงจังสิเป็นต้นครับ ภายในบริเวณวัดก็สิมีสิ่งที่สะท้อนความเป็นเอกลักษณ์ของชาวลาวปรากฏอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งภายในอุโบสถซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระประธานที่สร้างขึ้นตามแบบศิลปะล้านช้าง ซึ่งบางกะสร้างขึ้นใหม่ บางกะอัญเชิญมาจากลาวตั้งแต่เมื่อครั้งข้าวถือกวดตอนเกี่ยกล่อมเข้ามาในแผ่นดิน การจัดวางพระประธานสิเป็นไปอย่างเรียบง่ายบ่มีพิธีรีตองต่างจากการวางพระประธานตามลักษณะความเชื่อทางพุทธศาสนาของไทย นอกจากนั้นตามฝาผนังของอุโบสถยังปรากฏภาพจิตรกรรมฝาผนัง ที่แฝงความเป็นเอกลักษณ์ของชาวลาว บ่ว่าสิเป็นลักษณะการแต่งกายวิถีชีวิตความเป็นอยู่หรือแม้แต่เรื่องราวในการถือกวดต้อนเข้ามาตั้งถิ่นฐาน สิ่งเหล่านี้สามารถพบพ้อหรือว่าเห็นได้ตามวัดว่าอารามประจำหมู่บ้านของชาวลาวเวียงและก็ลาวพวน บ่ว่าสิเป็นที่วัดเมืองกายวัดเตาเหล็กวัดเมืองกลางวัดบั่นเลอเมืองพนมสารคาม ภาพจิตรกรรมฝาผนังเหล่านี้ล้วนเป็นฝีมือของช่างชาวลาว ครับพี่น้องอันนี้คือเรื่องราวของชาวลาวเวียงลาวพวนทางภาคตะวันออกที่ได้เข้ามาอยู่ในสยามประเทศตั้งแต่ยุคอดีตและบทบาทหน้าที่ที่ต้องเฮ็ดต้องทำเมื่อเข้ามาอยู่ในแผ่นดินสยาม ใบบุญได้หยิบยกมาบอกเล่าเว้าต่อสู่พี่สู่น้อง เพื่อเป็นเกร็ดสละทางด้านประวัติศาสตร์และกะสิได้อำลาฝากพี่ฝากน้องซอยไลซอยแช่กดติดตามเป็นแรงอกแรงใจในการบันทึกประวัติบ้านตำนานเมืองไว้ใน YouTube พ้อๆกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ